นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ด สะส่องใจ จิตมารปรากฏ หลังจากที่ปีนขึ้นไปบนภูเขาแล้ว สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของฮวางซางและคนอื่นๆ ก็คือวังพระพุทธศาสนาที่งดงามวิจิตรการตาแห่งหนึ่ง เพียงแต่ตรงหน้าพวกเขาและวังแห่งนี้ กลับถูกคั่นด้วยทะเลสาบที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่าร้อยเมตร น้ำใสจนเห็นก้นบึงของทะเลสาบแห่งนี้ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ภายในทะเลสาบนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ และสังเกตไม่เห็นอันตรายใดๆด้วย แต่หากคิดจะไปให้ถึงตรงหน้าของวัง เกรงว่าจะเดินอ้อมแม่น้ำนี้ไปไม่ได้อย่างแน่นอน ดูท่าแล้วจะต้องว่ายน้ำผ่านไปเท่านั้น และในเวลาเดียวกัน ฮวางซางก็ค้นพบว่ามีศิลาจารึกแท่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ข้างทะเลสาบ ซึ่งเหมือนกับแท่งศิลาที่อยู่ข้างบันไดหยกขาวก่อนหน้านั้นไม่มีผิด บนศิลาแห่งนี้มีการเขียนข้อความนิกายเซนด้วยตัวอักษรสีทอง อีกทั้งยังเป็นบทสนทนาระหว่างพระโคตมะพุทธเจ้ากับพระมหากัสสปะอีกด้วย พระมหากัสสปะ มีสัมพันธ์เพราะมีกรรม สัมพันธ์วุ่นวายรบกวนใจคนอย่างไร พระโคตมะพุทธเจ้า ชีวิตพลันสร้าง จิตใจหนุนส่ง สรรพสิ่งบนโลกสัมพันธ์กลมเกลียว ไม่เคลื่อนไหว สรรพสัตว์ก็ไม่เคลื่อนไหว ใจไม่เปลี่ยน สรรพสัตว์ก็ไม่เปลี่ยน ยกให้นาย เรื่องนี้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนจัดการ ฮวางซางมองไปทางปี้เซี่ยแล้วพูดขึ้น นี่คือการชำระล้างจิตใจ ปีเซียสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดขึ้นว่า เฮ้ย แต่เฒ่าหัวล้านในทางพระพุทธศาสนาเหล่านี้ขี้งกจริงๆเลย แค่เพื่อสมบัติล้ำค่าเพียงเล็กน้อย ก็ยังต้องใช้สระส่องใจ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ปีเซียก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า สระส่องใจแห่งนี้จะสะท้อนจิตใจภายในของเรา ความสามารถของจิตใจหนุนส่ง สิ่งที่อ้างถึงนี้ไม่ใช่ลักษณะที่เห็นภายนอก แต่เป็นจิตมาร เมื่อลงไปในสระแล้ว จิตมารจะถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเงียบๆ มาขัดขวางนายไม่ให้ข้ามผ่านไปได้ จนกระทั่งทำให้นายจมอยู่ในภวังค์เหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตาย ถ้าไม่ถูกน้ำทะลักเข้าไปจนยากจะทนไว้ ก็ถูกแรงต้านทานของจิตใจทำลายจนแตกซ่าน การจมแบบนี้ แน่นอนว่ายากที่จะหลุดพ้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ ปีเซียก็มองไปทางหญิงม่ายแห่งความมืดที่กำลังไต่บันไดขึ้นมา ราวกับมีอารมณ์ความยึดมั่นบางอย่างสะท้อนออกมาทางแววตา ไม่สนใจพระศากยมุนีและกินทามะว่าจะพูดโน้มน้าวอย่างไร แล้วทอดถอนใจออกมา ก่อนพูดขึ้นว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นคือตัวอย่างที่ดีที่สุด ถ้าฉันเดาไม่ผิด จิตมารของเธอน่าจะคือครอบครัวของเธอเอง บางทีเธออาจจะเห็นครอบครัวของเธอภายในสระส่องใจก็ได้ ดังนั้น หลังจากกลับมาวันนั้นถึงได้ดูหดหู่ใจ แต่พอมาวันนี้ก็ยังดื้อรั้นที่จะมาอีก ฉันว่านะ เป้าหมายของเธอไม่น่าจะใช่สมบัติล้ำค่าที่อยู่บนสวรรค์หรอกนะ เพียงแต่หวังจะได้เจอครอบครัวของเธอมากกว่า แต่น่าเสียดาย ที่สุดท้ายภาพลวงตายังไงก็คือภาพลวงตา ทันใดนั้นปี้เซี่ยก็ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออก ก่อนจะแสยะยิ้มออกมา เฮ้ แต่อย่าไปพูดถึงคนอื่นเลย ความจริงแล้วฉันเองก็ใช่ว่าจะไม่เคยเป็นเช่นนี้ <laughs> ไปไปกันเถอะ เมื่อพูดจบ ดูเหมือนปี้เซี่ยก็เงียบงันไป รอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าก็มลายหายไป สุดท้ายก็นำเหยียบลงไปในสระส่องใจ จากนั้นก็จมหายลงไปที่ก้นบึ้งของสระน้ำ เขาว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เมื่อเห็นปี้เซี่ยจมหายลงไปในสระน้ำ ตัวลัวก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย ฉันก็อยากจะถามอยู่พอดี ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นน่ะจะทำยังไง เมื่อดูจากร่างกายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์แล้ว ถึงจะว่ายน้ำไม่เป็น แต่ถ้าเดินอยู่ในทะเลสาบที่มีความยาวกว่าร้อยเมตรมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนที่ยากก็คือ จะผ่านจิตมารของตัวเองไปได้ยังไงต่างหาก เมื่อเห็นปี้เซี่ยที่เริ่มเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ แต่หลังจากที่เดินไปไม่กี่ก้าวกลับต้องหยุดลง ราวกับว่าตกลงไปในห้วงความฝันยังไงอย่างนั้น ฮวางซางจึงได้ขมวดคิ้วขึ้นมาทันใด หลังจากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ไปกันเถอะ ดูแลตัวเองด้วย เจอกันอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบละกัน เมื่อพูดจบ ฮวางซางก็เดินตามปี้เซี่ยลงไปในน้ำทีละก้าวทีละก้าว สิ่งที่เหนือความคาดหมายของฮวางซางก็คือ หลังจากที่ลงไปในน้ำแล้ว เขาสัมผัสไม่ได้ถึงแรงลอยคอและแรงต้านทานของน้ำแต่อย่างใด ราวกับว่าที่เขากำลังเดินอยู่นี้ไม่ใช่ทะเลสาบแต่เป็นม่านหมอก และในเวลาเดียวกัน คลื่นน้ำตรงหน้าของเขาก็ค่อยๆเดือดพล่านอย่างช้าๆ อีกทั้งระดับการเดือดพล่านก็ยิ่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเงาอันเลือนรางก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาท่ามกลางระลอกคลื่นกลายเป็นมนุษย์เหล็กหลี่จู้ เมื่อเห็นการปรากฏตัวของหลี่จู้ ฮวางซางก็แข็งทื่อไปเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าตรงหน้าของเขาก็คือภาพความฝัน เป็นจิตมารก็ตาม แต่ความละอายใจที่มีต่อหลี่จู้ภายในใจของเขากลับไม่ได้เลือนหายไป เขาเคยถามตัวเองมาโดยตลอด ถ้าวันนั้นเขาไม่รักษาพลังในการปกป้องตัวเองเอาไว้ และใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายเปล่งพลังออกมาแล้วก็ หลี่จู้จะมีโอกาสมีชีวิตต่อไปได้ไหม คำตอบไม่อาจรู้ได้ บางทีอาจจะได้ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ แต่ฮวางซางก็ไม่สามารถปล่อยวางมันลงได้เลย ดูเหมือนว่าสิ่งที่ปี้เซี่ยพูดจะถูกต้อง สระส่องใจแห่งนี้สามารถสะท้อนความละอายแก่ใจ และความเสียใจในจิตใจของคนออกมา สร้างขึ้นเป็นจิตมารได้ พี่ฮวาง เมื่อเห็นฮวางซาง หลี่จู้ก็ยิ้มอย่างซื่อตรงเหมือนเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตออกมา แล้วพูดว่า พี่เป็นคนที่ดีกับฉันมาก ชีวิตนี้ของฉันยกให้พี่ เมื่อได้ยินประโยคนี้ ได้เห็นรอยยิ้ม ฮวางซางก็เกิดอาการหวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้นำแกนพลังและมอบหมายหน้าที่ให้แก่หลี่จู้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่หลี่จู้ได้แอบวิ่งมาคุยกับเขา ผู้ชายที่มีความซื่อตรงและสติปัญญาต่ำคนนี้ กลับให้ความเคารพฮวางซางด้วยความจริงใจ ยกฮวางซางให้กลายเป็นคนที่เขาเชื่อมั่นมากที่สุด เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสันทัดเรื่องการพูด แต่ก็สามารถพูดคำเหล่านี้ออกมาได้ ขอโทษ คำพูดของหลี่จู้ทำให้ฮวางซางกำหมัดแน่น อารมณ์สับสนและความละอายใจได้ลอยขึ้นมาในจิตใจ นายเอาชีวิตให้ฉันแล้ว แต่ฉันกลับปกป้องนายเอาไว้ไม่ได้ ใช่ ฉันเชื่อมั่นในตัวของพี่ เคารพพี่ ยกให้พี่เป็นคนที่สำคัญที่สุด แต่ทำไมพี่ถึงเก็บพลังไว้ ทำไมพี่ถึงได้ยืนดูฉันตายไปต่อหน้าต่อตาได้ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำ พี่รับปากฉันไว้แล้วว่าจะเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่ พี่โกหกฉัน หักหลังฉัน ฉันอยากให้พี่ตายไปพร้อมกับฉัน จิตมารก็คือจิตมาร มันสัมผัสได้ถึงความละอายใจภายในจิตใจของฮวางซาง ใบหน้าซื่อตรงของหลี่จู้ได้แสดงความโหดร้าย โกรธแค้นและบ้าคลั่งออกมา จากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า ตรงเข้าไปหาฮวางซางทันที แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ฮวางซางที่กำลังก้มหน้าละอายใจอยู่นั้น กลับยื่นมือออกไปจับคอของหลี่จู้ จากนั้นก็ยกขึ้นอย่างช้าๆ ฉันรู้ว่าฉันทำไม่ดีกับนาย แต่ตอนนี้ฉันยังไม่สามารถตายได้ อีกทั้งเรื่องทั้งหมดนี้ก็ยังพอกอบกู้พลิกสถานการณ์กลับมาได้ ฉันพลาดไปแล้ว แต่หลังจากนี้ ฉันจะชดใช้ให้ด้วยมือของฉันเอง หลี่จู้ รอฉันก่อน ถึงนายจะอยู่ในนรกแล้วก็ตาม พี่ฮวางจะพานายกลับมาให้ได้ วินาทีต่อจากนั้น ในตาของฮวางซางก็ค่อยๆแสดงความเด็ดเดี่ยวออกมา หลังจากนั้นก็ออกแรงบีบที่มือขวา บีบจนหลี่จู้แตกกระจาย กลายเป็นม่านหมอกกระจัดกระจายไปทั่วสารทิศ และในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนฮวางซางจะรู้สึกผ่อนคลายลง ราวกับว่าได้ปลดภาระอันหนักอึ้งลงไป นี่เป็นอิทธิฤทธิ์ของสระส่องใจ สระส่องใจแห่งนี้ ไม่เพียงแต่จะใช้เป็นด่านของพระพุทธศาสนามาทดสอบลูกศิษย์แล้วเท่านั้น อีกทั้งพระพุทธศาสนาก็ยังใช้วิธีการตรัสรู้มาช่วยลูกศิษย์ในการกำจัดจิตมารอีกด้วย สะท้อนจิตเดิมแท้ ก่อตัวจิตมาร จากนั้นก็กำจัดจิตมารอีกครั้ง รักษาความโปร่งใสของจิตเดิมแท้ให้บำเพ็ญได้โดยไร้อุปสรรค ในตอนที่ฮวางซางกำจัดจิตมารชั้นที่หนึ่งของตัวเอง ที่เป็นความละอายใจที่มีต่อหลี่จู้นั้น ปีเซียก็ได้กำจัดจิตมารเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าดวงตาจะแดงกล่ำ แต่กลับยังคงยืนหยัดที่จะเดินต่อไป ตรงกันข้ามกับตัวลัว ที่ดูราวกับว่ากำลังตกอยู่ในห้วงความฝันบางอย่าง ยากสลัดหลุดได้ เมื่อเห็นภาพนี้ ฮวางซางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย นึกหาทางช่วยตัวลัว แต่ในเวลาเดียวกัน เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวของฮวางซาง จิตมารทำได้แค่เพียงอาศัยแรงต้านทานภายในจิตมากำจัด ถ้าโฮสยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ถึงจะสะกดจิตมารของเขาไว้ได้ชั่วขณะก็ตาม แต่มันก็จะยิ่งก่อเกิดรากเหง้าแห่งหายนะมากขึ้น ไม่สู้ให้ตัวลัวเป็นคนทำลายจิตมารนี้ของตัวเองดีกว่า เมื่อพูดถึงตรงนี้ระบบก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า
แต่ host ไม่ต้องกังวลไป สระส่องใจสร้างผลลัพธ์ให้แก่ปีศาจได้น้อยมาก อีกทั้งความหนักแน่นแน่วแน่ในแรงปรารถนาของตัวลัวก็ไม่แพ้ host แต่อย่างใด เขาน่าจะพึ่งพลังตัวเองทำลายจิตมารได้
ก็ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ฮวางซังก็เงียบลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็เดินตามหมีน้อยต่อไปข้างหน้า ด้านหลังของฮวางซางและปี้เซี่ยก็คือแม่ชีและคนอื่นๆ นอกจากนี้ก็ยังมีนักบวชและพรรคพวกที่ทยอยกันปีนขึ้นมาถึงยอดเขา และต่างก็ทยอยกันลงสระส่องใจแห่งนี้และเริ่มทำการทดสอบ ในระหว่างนั้นก็มีคนลองใช้กลยุทธ์อื่นๆของตัวเอง เช่นใช้พลังเรียกสัตว์ให้พาตัวเองลอยขึ้นมาจากสระน้ำ หรือไม่ก็แหวกสระน้ำข้ามผ่านไป แต่สุดท้ายมันก็ไร้ความหมาย ดูเหมือนสระส่องใจแห่งนี้จะมีพลังพิเศษบางอย่าง ไม่ว่าคนเหล่านี้จะลองยังไง สุดท้ายก็ต้องร่วงหล่นลงในน้ำรับการทดสอบอยู่ดี ในระหว่างที่ทำการทดสอบนี้ คนที่มีจิตใจอ่อนแอบางส่วนก็จะถูกจิตมารเข้าพัวพัน จนจมลงไปในห้วงความฝันที่ไร้ขอบเขตนั้น <laughs> สมบัติล้ำค่าเหล่านี้ต้องเป็นของฉัน ของฉัน <laughs> เสียงหัวเราะในความสะใจอยู่ใต้น้ำ ใบหน้าแสดงออกถึงความดีใจรุ่งโรจน์ ราวกับว่าได้จับเอาบางสิ่งบางอย่างมาไว้ในอ้อมกอดของตัวเอง แต่สุดท้าย ของที่จับได้มันกลับกลายเป็นน้ำ ตรงกันข้ามกับออกซิเจนของตัวเอง ก็ค่อยๆหมดลงไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าค่อยๆคล้ำเขียว ราวกับหายใจไม่ออกยังไงอย่างนั้น แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็ยังไม่ได้สังเกตเห็นแต่อย่างใด ยังคงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเช่นเดิม
ฆ่าฆ่าพวกเขาให้หมด ฉันไม่ผิด คนที่ผิดก็คือพวกนาย ใครให้พวกนายไปเอาของกินมาให้ฉันล่ะ ฉันไม่สน จะอยู่หรือตาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ไม่เชื่อฟังฉัน ฉันก็จะฆ่าพวกนายให้หมดเลย
แล้วก็อีกคนที่ใบหน้าของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยแรงสังหาร ส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง เหวี่ยงหมัดอยู่ใต้น้ำอย่างต่อเนื่องด้วยความโกรธเคือง ราวกับว่ากำลังต่อสู้อยู่กับคนที่มองไม่เห็น ฮ่าฮ่าฮ่าคนสวย มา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 เข้ามา ฉันรักพวกเธอทุกคนปะโถสวยจริงๆ เฮ้ยมา ฉันจะเอา เอาพวกเธอให้หมดเนี่ยแหละ แล้วอีกคนก็ได้แต่หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับมีแรงปรารถนาครอบคลุมจิตใจ จนได้กระทำเรื่องที่ไม่น่าดู และในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนว่าแม่ม่ายแห่งความมืดก็ตกลงไปสู่ห้วงแห่งความฝันเช่นเดียวกัน ใบหน้านองไปด้วยคราบน้ำตา สุดท้ายก็ร้องไห้คร่ำครวญออกมา ลูกรัก ที่รัก ฉันคิดถึงพวกคุณ อย่าจากฉันไป อย่าจากฉันไปอีกเลย ขอร้อง ขอร้องล่ะ ทุกคนที่อยู่ท่ามกลางวันสิ้นโลกล้วนพบเจอกับเรื่องที่ทุกข์ใจ ทุกคนผ่านความสิ้นหวัง ความเจ็บปวด ความโกรธแค้น ความกลัวมามากมาย จนกระทั่งมีคนยอมบิดเบือนจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อเรื่องนี้ อารมณ์ความรู้สึกด้านลบและประสบการณ์ รวมทั้งจิตวิญญาณที่ถูกบิดเบือนไป ล้วนแล้วแต่กลายเป็นจิตมารของคนเหล่านี้ จากนั้นก็ถูกสะส่องใจสะท้อนออกมา ถ้าศักยภาพไม่มากพอ จิตใจอ่อนแอ ย่อมถูกจิตมารของตัวเองโจมตีจนพ่ายแพ้ จากนั้นก็จมหายลงไปยังก้นบึ้งของทะเลสาบ จนกระทั่งพวกเขาหมดสติไป ถึงจะถูกส่งขึ้นไปบนฝั่ง การต่อสู้ของพวกเขาก็ถือว่าล้มเหลว ครั้งที่แล้ว พระศากยมุนีและพรรคพวกก็แพ้ให้กับด่านนี้ ไม่เพียงแค่เพราะจิตมารที่ยากทำลายของพวกเขาแล้ว ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นคนถลันเข้ามาในด่านนี้เป็นครั้งแรก จิตใจจึงเต็มไปด้วยอาการกระสับกระส่าย ตื่นเต้น จิตใจไม่สงบนิ่ง ดังนั้นถึงได้ถูกจิตมารถือโอกาสเข้าไป หลังจากที่ทดสอบไปเมื่อครั้งที่แล้ว ครั้งนี้พระศากยมุนีได้แสดงออกดีขึ้น จากนั้นก็สามารถรอดพ้นด่านนี้ไปได้ แต่คนที่ผ่านด่านนี้มาได้มีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น ผู้มีพลังเหนือมนุษย์โดยส่วนใหญ่ได้ถูกจิตมารของตัวเองทำร้ายจนพ่ายแพ้เหมือนกับพระศากยมุนีที่เข้ามาก่อนหน้านั้น ถูกกักขังอยู่ใต้น้ำ ยากจะหลุดพ้น ทำได้เพียงแค่พลาดโอกาสนี้ไปอย่างเปล่าประโยชน์